ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพัชชาพามาอยู่ในงาน The Ultimate Beauty Pavilion ค่ะ เป็นงานที่ Galderma ประเทศไทย ผู้นำนวัตกรรมด้านความงามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ร่วมมือกับเซ็นทรัลพัฒนา จัดขึ้นเพื่อเน้นย้ำให้เราเห็นว่าความสวยนั้นไม่มีที่สิ้นสุด เราทุกคนนะคะสามารถสวยได้ในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง อย่างมั่นใจและปลอดภัยถ้าหากว่ามีตัวช่วยที่ถูกต้องค่ะ ข้างในมีกิจกรรมมากมายที่คนรักสวยห้ามพลาดค่ะ เดี๋ยวพัชชาพาไปดูข้างในเลยค่ะ
แคมเปญ The Unlimited Beauty เป็นการรวบรวมโปรโมชั่นจากคลินิกและสถาบันความงามที่มีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยได้มาตรฐานจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั้ง สามสิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศและเอสพลานาดรัชดา แคมเปญล่าสุดที่เราแวะมาเยี่ยมเยียนนี้นะคะ อยู่ในคอนเซปต์ Up Level สวยฉ่ำรับซัมเมอร์ค่ะ วันนี้เราก็ได้มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับความสวยความงามหลากหลายรูปแบบมาให้คนสวยขาได้ up level ความปังกัน มีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับ Top Spender มากมายเลยค่ะ โดยวิทยากรที่เชิญมาก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปของเมืองไทยค่ะ อย่างแม่ป้อมวินิตก็มา พี่ซินดี้ศิรินยาก็มา นอกจากนี้ยังมีสีคุณหมอมือโปรที่มาช่วยแก้โจทย์ความงามเพื่อเพิ่มความมั่นใจ ทั้งเรื่องการลดเลือนริ้วรอย การปรับรูปหน้าให้สวยคมมีมิติ ปรับผิวให้สวย glow สดใส หรืออยากจะมีผิวอ่อนเยาว์แบบดูเด็กไปนานๆ ก็ได้รับความรู้กันไปแบบจัดเต็มค่ะ
แถมยังมีการทำ personal color ค่ะ ให้เข้าใจเรื่องการเลือกสีเมคอัพและเสื้อผ้าให้ปังยิ่งขึ้นไปอีก ปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากสองหนุ่มหล่อค่ะ โอบนิธิแล้วก็ไอซ์พาริสที่ทำให้สาวๆ ฟินมาก ต้องขอขอบคุณทาง Galderma ค่ะ ที่มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้คนรักสวยได้มา hang out กัน ซึ่งก็จะมีแคมเปญลักษณะแบบนี้อย่างต่อเนื่อง สามารถติดตามได้จากทุกช่องทางการติดต่อของเซ็นทรัลเลยค่ะ